เรื่องราวของโซนิกเดอะเฮดช็อกได้เริ่มต้นขึ้นที่โลกแห่งหนึ่ง เจ้าเม่นสายฟ้าสีน้ำเงิน ที่มีพลังความเร็วเหนือเสียง พี่แกก็ได้เติบโตขึ้นพร้อมพลังพิเศษ ที่พี่แกนะวิ่งโคตรเร็ว และพลังนี้ก็เป็นพลังที่หลายคนต้องการครอบครอง วันหนึ่งโซนิกนั้นได้ถูกตามล่า จนทำให้แม่บุญธรรมของเขาต้องเสียสละชีวิตตัวเอง เพื่อช่วยเขาหนีไปยังโลกมนุษย์ ด้วยการใช้แหวนวิเศษที่สามารถเปิดประตูมิติไปยังที่ต่างๆ ได้ และเมื่อมายังโลกมนุษย์แล้วโซนิกต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่ากรีนฮิลและถึงแม้ว่าแกจะใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆโซนิกก็ได้เฝ้าสังเกตชีวิตของชาวเมือง โดยเฉพาะพี่ทอมนายอำเภอผู้ใจดี ที่โซนิกนั้นคิดว่าเขาเป็นเพื่อน พี่โซนิกก็ได้ชอบเล่นสนุกอยู่คนเดียว และก็พยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ลึกๆเขาก็เหงานั่นแหละ และโดดเดี่ยวมากด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเผลอปล่อยพลังความเร็วของเขาออกมา และก็ตูมเกิดเป็นโกโก้ครันและมันก็ทำให้เกิดไฟฟ้าดับไปทั่วทั้งรัฐ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความชิบหายในเรื่องนี้ รัฐบาลสหรัฐตรวจพบปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้ และพวกเขาก็ได้ส่งนักวิทยาศาสตร์จอมเพี้ยนนามว่าด็อกเตอร์โรโบนิกขอเรียกว่าด็อกเตอร์เอ็กแมนก็แล้วกันนะครับ พี่แกก็ได้เข้ามาสืบสวน ซึ่งไอ้ด็อกเตอร์คนนี้ก็มีความคลั่งไคล้เทคโนโลยีเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้รู้ด้วยว่าโซนิกคือที่มาของพลังนี้นั่นเอง พี่แกนั้นก็ต้องการจับตัวโซนิกเพื่อไปสร้างเป็นอาวุธ และกองทัพหุ่นยนต์ของเขาและเมื่อโซนิกตกอยู่ในอันตราย เขาก็พยายามหลบหนีและก็ดันไปเจอเข้ากับทอมโดยบังเอิญ และเมื่อทอมเห็นว่าโซนิกกำลังถูกตามล่าอย่างจริงจัง เขาก็เลยตัดสินใจช่วยโซนิกหลบหนีและการผจญภัยของทั้งคู่ก็ได้เริ่มขึ้น พวกเขาทั้งสองก็ได้หนีกันไปทั่วประเทศ จนทำให้โซนิกและทอมต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งการหลบหนีจากหุ่นยนต์สุดล้ำของดรเอกแมนและความขัดแย้งระหว่างทั้งคู่ ที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง และในระหว่างการเดินทางนี่แหละโซนิกก็แสดงให้เห็นถึงความขี้เล่น ความน่ารักและความฝันของเขาที่อยากมีเพื่อน ทั้งสองนั้นก็เริ่มผูกพันกัน จนกลายเป็นคู่หูจริง ๆ และพวกเขาก็ได้หลบหนีไปและก็หลบหนีมา และทั้งคู่ก็ได้มาเผชิญหน้ากับดรเอกแมนที่เมืองกรีนฮิลแต่ในตอนนี้ไอ้เจ้าเอกแมนมันก็มีพลังความเร็วที่ได้มาจากขนของโซนิกพี่แกก็เลยสร้างยานบินสุดล้ำที่เร็วกว่าทุกสิ่งที่เขาเคยสร้างมา และโซนิกในตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บมาก แต่เขานั้นก็ได้แรงใจจากทอม และชาวเมืองที่สนับสนุนอยู่พี่แกก็เลยกลับมาสู้เต็มที่คิดเต็มส้วมจนทำให้เขาสามารถเอาชนะเจ้าเอกแมนมาได้ และโซนิกก็ได้ใช้วงแหวนพิเศษ ส่งไอ้ด็อกเตอร์โรบอนิกไปยังโลกเห็ดที่แสนห่างไกลกันเลยล่ะครับ ถ้าอยากฟังภาคสองฝากกดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นไลค์ทีนะครับ